สวัสดีครับ ผม Lingjaidee นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวาดสีน้ำเป็นรูปดอก lavender กัน ครั้งนี้จะพิเศษหน่อยตรงที่ว่าจะหัดวาดโดยที่ไม่ต้องร่างแบบนะครับ เริ่มจากเราก็ผสมสีก่อน เวลาเราจะวาดสีน้ำนะครับ เราก็จะผสมสีเป็นน้ำหนักที่มันเบาที่สุดในแบบเพื่อมาใช้วาดก่อน ผสมเสร็จก็ลองเทสดูว่าใช้ได้หรือยัง เพราะว่าน้ำจะได้สกปรกเพิ่มขึ้นไปทีละนิดทีละนิดนะครับ เราก็จะกะคร่าวๆเอาไว้ก่อน ว่าจะวาดประมาณตรงเนี้ย ขนาดประมาณสักเท่านี้ ทีนี้พอเราวาดโดยที่ไม่ร่างเนี่ย มันจะมีความสนุกกว่าการร่างก็เรื่องหนึ่ง และอีกอย่างหนึ่งคือการวาดมันจะอิสระกว่า จะเหมาะกับการวาดดอกไม้แบบนี้ เพราะว่าดอกไม้แบบนี้เนี่ยมันสามารถจะจะเบี้ยวจะขาดจะเกินได้ ดังนั้นการ drawing มันก็จะไม่ฟิกตัวเรานะครับ เริ่มจากแล้วก็ทำน้ำหนักที่มันอ่อนที่สุดในงานก่อนเลย ตรงนี้ก็จะเป็นตุ้มๆตามยอดของเจ้าดอก lavender มันนะครับ เราก็จะไม่วาดตรงๆตามแบบซะทีเดียว เพราะว่าวาดตามแบบก็คงไม่เหมือน จริงๆก็คือว่าให้เราดัดแปลงแบบให้มันดูเป็นธรรมชาติมากขึ้น จะดูสวยกว่า ผสมสีเข้มขึ้นนะครับ แล้วก็ลองเทสดู พยายามหากระดาษเล็กๆไว้ข้างตัวตอนที่วาดรูปนะครับ จะได้ไว้เทสสีได้ จากนั้นก็ทยอยป้ายไปตามที่เราพอจะดูออก คือพวกเนี้ยเราจะไม่สามารถดูมันออกทั้งหมดนะครับ ใครดูออกทั้งหมดได้ก็ค่อนข้างจะเซียนเกินไปละ เราก็จะใส่ไปตาม feeling ประมาณว่าเออเห็นตรงนี้นิดนึง อันนี้ใหญ่ อันนี้เล็ก เราก็จะใส่ไปตามนั้น บางจุดถ้ามันผิดพลาดกันบ้างเนี่ยก็ไม่เป็นไร ให้เราดูความเหมาะสมแล้วก็แก้ไขไปตามสถานการณ์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสน่ห์ของการวาดดอกไม้ คือดอกไม้เนี่ยจะเป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ที่จะมั่วด้วยครับ เพราะถ้าเราตามแบบเป๊ะๆเนี่ยมันจะไม่สามารถวาดได้ หรือจะวาดได้แต่ว่าก็คงไม่สนุกเท่าไหร่ การที่เราด้นสดแบบนี้จะสนุกกว่า นี่ก็เติมน้ำหนักให้มันเข้มขึ้นอีกสักนิดนึงผสมกันไปนะครับ ก็จะมีทั้งสีน้ำหนักกลางน้ำหนักเข้ม เวลาเติมเนี่ยมันจะมีความเป็นน้ำอยู่นิดๆ จากนั้นก็ผสมสีเขียวเพื่อจะเตรียมเขียนก้านนะครับ สีเขียวเนี่ยเราจะไม่ใช้สีเขียวแบบจิ้มเขียวมาเลย เราจะผสมสีเหลืองเข้าไปนิดนึง น้ำตาลนิดนึง ตอนที่เราเพ้นท์เนี่ย ถ้ามันมีค่าสีแบบหลายๆสีตอนที่ระบายนะครับ จะสวยกว่าใช้สีสีเดียว ตอนนี้พอเราเขียนเป็นก้านเนี่ย เราก็ยังใช้พู่กันขนาดเดิมอยู่นะครับ แต่เราต้องปรับปลายพู่กันหาจังหวะที่จะเขียนเป็นเส้นเล็กๆให้ได้ จะทำให้เราทำงานได้อย่างลื่นไหล ไม่ต้องมาคอยเปลี่ยนพู่กัน นี่ก็แป๊บเดียวเราก็ได้ภาพรวมมาละ ขนาดคร่าวๆตามที่เรากะไว้ จากนั้นก็ใส่น้ำหนักที่สองนะครับ คือน้ำหนักที่มันเข้มขึ้น เท่าที่เราจะมองออก คือไม่จำเป็นต้องเห็นเหมือนกันนะครับ ตรงนี้จะได้ฝึกทักษะไปด้วย จริงๆใครไม่มี lavender นี่ก็เอากะเพรามาใช้ได้แล้ว จากนั้นก็ใส่น้ำหนักให้กับใบไม้ ใบไม้เนี่ย lavender มันจะแปลกอยู่อย่างตรงที่ก้านมันจะเป็นสีอ่อน ดังนั้นแทนที่เราจะเขียนก้านนะครับ เราต้องหาจังหวะที่จะเว้นด้วยการไม่เขียน คือเราจะใส่น้ำหนักที่หนึ่งเนี่ยไปทั่วก่อน แต่เดี๋ยวพอเราเพิ่มน้ำหนักที่สองเนี่ย เราจะเว้นเป็นรูปก้านเอาไว้ เนื่องจากว่าเราไม่ได้ร่าง เราก็จะค่อยๆกะไปทีละนิดทีละนิด เนี่ยครับ เติมไปทีละนิด ค่อยๆให้มันต่อเนื่องกันมา น้ำเนี่ยจะไม่ได้เปียกแบบโชกนะครับ แค่เลี้ยงน้ำไว้ประมาณหนึ่ง แล้วก็ปล่อยให้ไหล ตรงนี้ใบจะค่อนข้างสว่าง ขอเติมสีเหลืองนิดหนึ่ง ก็เหลืองมาใส่เขียวหน่อย แล้วก็มาเขียนต่อ คือพอสีมันยังเปียกอยู่เนี่ย สีมันจะได้ต่อเนื่อง ไม่เกิดรอยต่อของพู่กันนะครับ จากนั้นก็ค่อยมาเก็บรายละเอียด สะกิดตรงนี้นิดนึง คือสีมันยังไม่แห้ง เราก็สามารถเอาสีที่ไม่แห้งเนี่ยมาเขียนต่อได้ ค่อยๆตกแต่งไปนะครับ ระหว่างเขียนใบก็ดอกก็จะเริ่มแห้งละ ทีนี้ก็มาเติมน้ำหนักที่สองกันอีกสักหน่อยนึง น้ำหนักที่สองเนี่ยจะหมายถึงน้ำหนักที่มันเข้มขึ้นจากน้ำหนักแรกนะครับ จากนั้นก็เติมน้ำหนักที่สองให้กับพวกตัวดอกก่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะใช้สีเดิมมาผสมให้เข้มขึ้น ค่อยๆเขียนเข้าไปนะครับ เราสังเกตเห็นว่าตรงไหนที่มันเป็นสีเข้มเนี่ยเราก็เติมเข้ม แต่ในกรณีนี้เนี่ยเราก็จะใส่สีเข้มแทรกไปให้เหมือนกับเป็นตัวดอกที่อยู่ด้านหลัง จะทำให้รู้สึกว่ามันดูทึบแล้วก็ดูมีมิติมากขึ้น แต่ทีนี้เนี่ยการที่จะมานั่งดูกันทีละกลีบเนี่ยคงเป็นไปได้ยาก โดยรวมเนี่ยผมก็จะเติมไปแบบมั่วๆ แต่ว่ามั่วคือเราดูช่องมาละ ว่าตรงไหนที่มันดูแล้วแบบเอ้ยเห็นช่องข้างหลังมีพื้นที่ แล้วก็สะกิดเติมลงไป ถ้ารู้สึกท่าไม่ดีก็ยกพู่กันออกเขียนตรงอื่นแทน คือเราดูภาพรวมเอาไว้ว่าโครงสร้างของดอกเป็นยังไง จากนั้นก็ค่อยๆเติมไปมั่วๆแบบเนี้ย จิ้มนิดจิ้มหน่อยไปเรื่อยๆ แต่อย่าเพลินนะครับ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นดอกที่น้ำหนักเข้มไปทั้งหมด จากนั้นก็พักแป๊บหนึ่ง ลองถอยมาดูงานไกลๆหน่อยสิ แล้วค่อยเขียนต่อ ฝึกนิสัยแบบนี้ไว้นะครับ ฝึกนิสัยที่จะมองภาพรวม อย่าไปจี้อยู่กับรายละเอียดเป็นจุดๆ จากนั้นก็ตกแต่งภาพรวมไป ทีนี้ก็เหลือยอดอีกนิดนึง เนี่ยครับ ก็ให้มันมีเม็ดเล็กเม็ดใหญ่ของตัวยอดบ้างให้มันคละคละกัน เนื่องจากแบบเนี่ยเราใช้เป็นดอกไม้ปลอม มันจะเป็นแพทเทิร์นที่แน่นอนมากว่าจะมีกี่ซี่กี่เม็ด เวลาเรามาวาดเนี่ยเราอย่าไปซื่อสัตย์ตามแบบขนาดนั้นนะครับ เพราะเราจะวาดได้สวยกว่าตัวแบบ จากนั้นก็เก็บรายละเอียดดอกได้ประมาณนึงละ ขยับไปทำตรงใบกับตรงก้านบ้าง เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ เติมน้ำหนักที่สองให้กับใบ อย่างที่บอกไว้นะน้ำหนักที่สองคือน้ำหนักที่มันเข้มขึ้น ซึ่งระดับความเข้มของแต่ละคนเนี่ยอาจจะไม่เท่ากัน ไม่ต้องไปซีเรียสเลย ขอแค่มันครบ หนึ่ง สอง สาม ก็พอ โดยรวมเวลาเราจะวาดอะไรก็ให้มันมีประมาณสักสามน้ำหนักนะครับ ตรงนี้ก็สังเกตดีๆครับว่าจะเว้นก้านให้เป็นสีของน้ำหนักที่หนึ่งไป คือเป็นสีอ่อนๆ เนื่องจากสีน้ำเป็นการเพิ่มความเข้มนะครับ เราก็จะเล็งดีๆ แล้วก็เขียนเฉพาะส่วนที่มันเข้มลงไป ต้องระวังนะ เพราะว่าถ้าเกิดผิดพลาดเนี่ยจะค่อนข้างยากที่จะแก้ไข ตรงนี้ก็เป็นเสน่ห์อีกอย่างของสีน้ำ คือมันจะต้องเอ่อไม่ต้องแม่นยำ แต่ต้องชัดเจนว่าจะทำอะไร คือถ้าเกิดว่ามันพลาดไปเนี่ย เราก็ต้องปรับ ปรับให้มันกลายเป็นอย่างอื่นไป มั่วเป็นอย่างอื่นไปให้มันดูดีอะไรอย่างเงี้ยครับ จากนั้นก็ตรงนี้มีแอบตัดเส้นนิดนึงนะครับ คือมันเป็นรอยที่มันตัดระหว่างใบสองใบ แต่การตัดเส้นเนี่ยอย่าไปตัดรอบๆ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกลายเป็นการ์ตูนนะครับ เนื่องจากเรากำลัง study แบบที่อยากให้ดูเหมือนจริงนิดหนึ่ง ดังนั้นต้องระวังเรื่องนี้ แต่ถ้าเกิดเราวาดการ์ตูนเนี่ย การตัดเส้นจะไม่ซีเรียสเลย นี่ก็ยังใช้พู่กันเบอร์ใหญ่อันเดิมนะครับ ค่อยๆสะกิดเพิ่มน้ำหนักไปอย่างละนิดอย่างละหน่อย ไม่ให้มันเข้มเกินไป แต่ก็ไม่ใช่ว่าอ่อนจนเหมือนน้ำหนักที่หนึ่ง โอเค ค่อนข้างจะทั่วละ จริงๆโดยรวมประมาณนี้ก็ ก็ใช้ได้แล้วนะเนี่ย อันนี้ก็แล้วแต่นิสัยนะ ถ้าเกิดรู้สึกว่า เฮ้ย เราหยุดแล้ว พอแล้ว เดี๋ยวเสียแค่นี้ก็ได้ แต่ว่าผมก็เออเติมต่ออีกสักนิดนึง พอเพลินๆละ เพราะโดยรวมมันก็เสร็จละ ไม่ถึงสิบนาทีแล้วก็ได้ดอก lavender ไว้ดูเล่นแล้วนะครับ โอเค ที่เหลือก็ลองพลิกแพลงหัดเขียนในแบบของคุณเอาเองนะครับ อาจจะไม่เหมือนกันก็ได้ ขอให้สวยกว่านะ